ไปกันต่อสมุทรสาครค่ะคุณผู้ชมค่ะจะพาไปวัดนุ่มการนนนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัดเนี่ยที่หมายอยากให้คุณผู้ชมมีโอกาสไปให้ได้เลยค่ะมผมก็เดินทางมาถึงวัดนุ่มการนนวัดที่โด่งดังมากในจังหวัดสมุทรสาครและเดี๋ยวนี้ผมนัดกับพระจารย์ไว้จะพูดคุยถึงเรื่องราวของประวัติหลวงพ่อหายที่มีชื่อเสียงมากๆในจังหวัดสมุทรสาครอ,อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าประวัติเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูดีกว่าวัาวยรุ่น่เข้าวัดจะเป็นยังไง ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาวัดร่วมกระลดนมานมัสการหลวงพ่อหายครับพระอจามีสองคนผมเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากาลังจะสร้างบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนออพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์ คือแฟนเขาอ่ะป่วยเข้าห้องไอซเตรียมจะผ่าตัดหมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตันก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอาน,นิสงส์ทางหนึ่งก็อบอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออานิสงส์บุญอันนั้น,นจะได้เกิดขึ้นกับเรา ก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่ครับก็บอกว่าอาจางเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขายักหน้าโอเคคุยพระจายของคนรู้กันแล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอกว่านโมทนาให้บุญกุศลน,นั้นนนช่วยนําให้หลอดจราอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอ่ะครับผมแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณแล้วก็มาถวายทีเป็นท อาตอมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้งชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมายออตอนแรกคืยอยังไม่มีย,มมยังไม่มีชื่อก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเวขานิเทศมาวัดก็เลยถามอาจารย์ทําไมชื่อหลวงพ่อหายก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละ อาจารักก็ลงยูทูบตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามาชนะอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือกหรือไม่มีที่พึ่งไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมมติเรานำน้ำมนต์เนีน่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระร่างกายเนี่ยจะปลอดภัยจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจรรารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับการมาไหว้หลวงพ่อป้าหายเนี่ยสามารถที่จะเป็นกําลังใจทางหนึ่งอาจจะเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งแต่ก็อาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายสําหรับคนที่มีความทุกข์ในเรื่องของสุขภาพค่ะ